พี่เบลเอาเลยเนาะ
มา 5 4 3อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ5 ปีบาจากับงานพรีเซนเตอร์กับโบที่ใหญ่มากวันนี้5 เมตร
โอ้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สุดปังอยู่แล้วนะคะสำหรับงานบาจาวันนี้ค่ะ Paint the Town Red นะคะ ก็คือเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อยู่กันมายาวๆแล้วเข้าปีที่
อย่างเบลใส่
อ่า
3
อย่างเบลก็คือใส่บาจาด้วยอะไรเงี้ยปกติ
ใช่เบลใส่คือเบลชอบความนุ่มและความสบาย
อ่า
อันนี้คือที่สำคัญแต่ว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะสังเกตกันว่าแบบบาจาเขาปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยแล้วคือแบบทันสมัยมากขึ้นใส่ได้หลากหลายโอกาสใช่ค่ะ
เออเออ ดูเป็นวัยรุ่นอืม
ก็แบบได้ทั้งเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ที่สำคัญคือใส่สบาย แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วย
เบลนี่เป็นลูกรักสินค้าเหมือนกันนะลูกรักพรีเซนเตอร์ต่อหลายตัวมาก
คือขายของเต็มที่ไง
เออเพราะอะไรเคล็ดลับที่ทำให้เบลแบบเป็นลูกรักลูกค้าขนาด
ปังเวอร์
โอ้ย
เนี้ยลูก
เบลถือว่าแบบเหมือนเราจริงใจกับแบรนด์ละกันค่ะคือถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนอะเราต้องมั่นใจก่อนว่าแบบของเขาดีพอของเขาดีปุ๊บเราแบบ
เออ เออ
present ให้เต็มที่ในทุกอันอยู่แล้วค่ะ
อ่า
พูดถึงความโบใหญ่วันนี้ก่อนมันหนักไหมคะหรือ
เออ อืม
ค่ะ
ว่ายังไงคอนเซปต์เขาน่ะ
ก็
บินได้นะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวสู้รองเท้าไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องโบใหญ่นิดนึงค่ะแล้วมันไฮโซ <laughs> ค่ะ
เออ <laughs> โบแดงเลยเออ
ถามเรื่องพี่แอนละ
เออ
ค่ะ
เออมาละอืม
ค่ะ
พี่แอน
ล่าสุดพี่แอนออกมาเคลียร์ให้วันนี้
อ๋อค่ะก
บอกไม่ได้มีอะไรเลย
็ ใช่ปิดประเด็นเนาะใช่ค่ะก็คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปในแง่ของแบบเอ้ยดราม่าทำไมเบลไม่เคยร่วมงานกับพี่แอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าเบลได้ไปเล่นละครที่พี่แอนทำจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยากให้ทุกคนแบบรอลุ้นกันมากกว่าที่จะแบบว่ามาดราม่ากัน
ได้จบ เออเออเออ เออ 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 เคยจินตนาการไหมเบลถ้าเราไปร่วมงานพี่แอนเป็นไงอย่างพี่แอฟเงี้ยเขาโดนพลิก character มาแล้วเงี้ยคนลุก
ค่ะ
ขนลุก
จนแบบ
อ๋อใช
เออเข็ด่ ไปเลยอ่ะพี่แอฟอ่ะ
คือเบลเชื่อในฝีมือพี่แอนแล้วเบลก็เชื่อว่าพี่แอนจะต้องเห็นอะไรในตัวเบล
อ่า
แล้วก็จะเลือกบทบาทที่แบบเหมาะสมให้กับเบลค่ะ
เราก็ต้องดึงอะไรใหม่ๆมาให้เบลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่แอนเขาเป็นคนละเอียดอยู่แล้วแล้วก็เก่งด้วยค่ะ
เออ เบลเหลืออะไรบ้างอะที่เบลยังไม่ได้เล่นน่ะ
เบลผ่านมาทุกบทแล้วอ่ะ
เออทั้งหวานทั้งลายทั้งอะไร
สำหรับเบลอะแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันและไม่เคยซ้ำกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วย
อืม
character เส้นเรื่องอย่างเช่นแบบเหมือนคนเราอย่างเงี้ยแบบพี่ๆนักข่าวหลายๆคนแต่ไม่มีใครซ้ำกัน
เออ อ่า
เหมือนเบลที่แบบเล่นตัวละครหลายๆตัวก็ไม่มีใครซ้ำกันอยู่ดีค่ะ
เอออยากเล่นแนวดราม่าหรือ
หวานก็
comedy ไปเลยค่ะเบล
ให้พี่แอนเลือกค่ะให้พี่แอนเลือกเลยใช่
หรอ เออแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอน
ค่ะ รับแน่นอนค่ะ
ไหนๆ
เออ
อืม
แง้มผลงานใหม่หน่อยนิดนึง
เออ กับเจมส์จี
โอ้ย
มันมีข่าวมาว่าเราจะมี
เอาเท่าที่พูดได้
ค่ะ
เราจะมีอีเวนต์คู่กันอีกครั้ง
ความจริงแล้ว จะมีอีเวนต์กับเจมส์จิวันพรุ่งนี้นะคะ
ไปตามได้
เออ
ยังไงก็ไปตามได้นะคะพี่ๆทุกคนค่ะแต่ว่า
นครสวรรค์ ใช่ไหม
นครสวรรค์เลยนะ
ใช่ค่ะนครสวรรค์ค่ะ
รำลึกตาคลีกัน
เออ
ใช่ <laughs> แล้วก็แต่ว่าบอกว่ามีด้วยกันแน่ๆจริงๆค่ะ
อ่า confirm
ใช่ค่ะ confirm ค่ะ
เรื่อง
แฟนๆรอลุ้นได้เลย
ค่ะ
แอบนานไหมครับกว่าจะได้เห็น
เดี๋ยวค่อยพูดกับเจมส์พร้อมกันพรุ่งนี้ดี
ได
อ่
กว่า
้
ค่ะ
าว่ายังไง
แต่ไหนๆวาเลนไทน์มียังไงบ้างอะเบล
เออ
วาเลนไทน์
โบมันใหญ่ด้วยวันนี้มัน
อ๋อเหรอมันเหมาะเหรอกับจะพูดวาเลนไทน์เหรอ
นั่นดิ หรือวาเลนไทน์นี้ฉันเปิดตัวหรือเปล่า
เปิดตัว
เออ
เปิดตัวว่า
ว่าถ่ายโฆษณาอยู่เขาใหญ่ค่ะ
<laughs> เอาเหรอทำงาน
ทำงานค่ะ
ช็อต feel ตัวเองไปเลยรับงาน
ค่ะ
เออจีรานี comeback ดิพรุ่งนี้